โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เป็นการอัปเดต เอ่อ อัปเดต สี่ part สอง นะ ของ Anime Defender แบบนี้ ก่อนอื่นเลย มีสอง ticket เอ้ย สองโค้ดมาใหม่ที่เราจะสามารถใส่ได้นะ ก็คือตามที่ผมเขียนไว้เลย Fortune Ticket เติม S แล้วก็ Code is อ่า เดี๋ยวเราลองใส่ดูว่าได้อะไรบ้าง โอเค อ่า Fortune Ticket เติม S Account must be โอ้โห เขากันไอ้นี่วะ เขากัน เอ่อ กันแบบอะไรวะ Account สร้างใหม่อะ เดี๋ยวผมไปเอา Account หลักมาแป๊บนึง โอเคครับ ทุกคนเรากลับมา Account หลักกันแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไร โอ้ย กดผิดอีกละ Fortune Ticket น่าได้ Ticket ปะ อ่า มันขึ้น Success แล้วแต่มันไม่ขึ้นว่าได้อะไร ไม่รู้ น่า ได้หนึ่งร้อย ticket จริงด้วย ก็เป็น ticket ใหม่สำหรับตู้ใหม่เอาไว้สุ่มนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า ticket หายังไงด้วย ในอัปเดตนี้ โอเค อีกอันหนึ่ง Code is Code is โอเค เป็นห้าร้อย gem นะ โอเค มาดูอัปเดต แน่ๆเลยว่ามีตู้ Limited Banner นะ มาใหม่ ใช้ Lucky Ticket ในการสุ่ม จะไม่ได้ใช้ gem ละ อย่างเงี้ยก็กัน กัน กันพวกฟาร์ม gem ได้ แล้วก็สามารถแลกเพชรเป็น ticket ได้ แต่มันจะ Limited นะ แต่ละวันก็เนี่ยห้าร้อย แลกได้แค่ห้าร้อย ใช้ gem ก็นี่ เดี๋ยวลองกดให้ดูครับ เจ็ดพันห้า ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าจะสุ่มประมาณเท่าไหร่อ่ะ อาตีไปแสนหนึ่ง แสนเพชรนะ แสนเพชรมันสุ่มได้กี่รอบ ถ้าเทียบกับตู้นี้ก็ ผมหยิบเครื่องคิดเลขแบบ แสนหารห้าร้อย สองร้อยรอบ อ่ะถ้าเทียบสองร้อย ticket คูณ แปดสิบนะ สำหรับ วี ไอ พี นะ ก็ ใช้ประมาณหมื่นหก หมื่นหก ticket ประมาณสูงประมาณแสนหนึ่ง แต่จริงๆมัน สองแสนมันก็ต้องเตรียม ticket เยอะเลยอะถ้าจะเอาแบบ เหมือนแบบ สอง สองแสนเพชรนี่ก็ มีล้นไอเนี่ย ไอ secret อะก็ต้องเตรียมอย่างน้อยๆก็ สามหมื่น สามหมื่นสอง ticket ครับ สามหมื่นสองพัน ticket อ่ะคร่าวๆ โอเค แล้ว ticket หาได้อย่างไหน อ่ะอย่างแรกเลย raid มาตรงนี้มันจะมี portal มาใหม่ด้วยก็คือ โซล่ากับ ลูน่าน่าจะเป็นเหมือนไอ part แรกอะ เล่นไปเรื่อยแล้วมันจะได้ประตู mythic แล้วก็ secret นะ นี่แล้วก็ มีโอกาสได้ เอ้ย ได้นี่เลย Lucky Ticket สามแปดอัน โอเค อ่า ที่ไหน ที่ผมดูนะมันมี นี่นี่ challenge ด้วย challenge ก็จะมีสามอันเลย สิบเอ็ด ticket โดยประมาณ โอ้ แต่ละอันก็ได้ไม่เท่ากัน อันนี้ได้เยอะหน่อย โอ้ มีแบบ challenge ของ ticket โดยเฉพาะด้วย โอเคเลย อ่า เห็นในโหมด play ก็มีเหมือนกันครับ โหมดธรรมดาก็ได้นะ เจ็ด Infinite Infinite น่าจะได้ตอนไอเนี้ย ตอนถึง wave สามเอ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องไปลองดู แต่ผมยังไม่ลอง คลิปนี้นะ โอเค เอ่อ ช่วงนี้ค่อนข้างป่วยแล้ว <laughs> เห็นอัปเดตอะไรมารีวิว โอเค เนี่ยตามนี้เลย Story Infinite Challenge Raid แล้วก็ Hall Mirror ลืมได้ไง ผมโซโล่ไม่ไหวนะด้านเนี่ย ในแม่ ในแม่ได้ห้าสิบครับ อืม ticket trade ไม่ได้ แล้วก็ summon ก็จะมีแค่ห้าตัวตามตามหน้าตู้เลย ถึงมันจะรีก็ ตัวมันเดิมไม่มีอะไร เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละตัวให้ดูนะครับ แต่เราสุ่มได้ secret ก่อน คนน่าจะรอดู secret อ่า อ่า portal นี่บอกไปแล้วได้จากไอ้ raid ส่วนอันนี้ก็เป็นการแก้ไข buff Curse Knight อันนี้ก็ไม่รู้ว่า buff อะไรเหมือนกันนะ แต่เห็นเขา buff มาเหรอ อืม ก็ต้องไปลองดูครับว่าอะไรมันโหดขึ้น แต่เท่าที่อ่านผมยังไม่เห็น หรืออ่านไม่เจอไม่รู้ โอเค แล้วก็ guild fix อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็ สองเรื่องใหญ่ก็คือ summon banner ใหม่ limited แล้วก็ มี Portal เนี่ยเข้ามาใหม่ ถ้าจะเล่นคู่เลยก็แนะนำเป็นเรียนเลยก็ได้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้หมีก็มาเอาได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ค่อยโหด อืมก็แนะนำเป็น เนี่ย <laughs> จริงๆเล่นแค่ตาเดียวมันก็ได้ Portal แล้วก็เล่นเรื่อยๆได้แหละเออ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามี account รองอะไรเงี้ยก็เอามาปั๊มๆเดี๋ยวก็ได้ตัว secret ละ อืม อ่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะรอเก็บไอ้ ticket ให้ได้สักสามหมื่นสามหมื่นสองพันแล้วค่อยมาสุ่ม เขาจะใช้ไอ้ น้ำยาสีเหลืองด้วยเลย อันนี้ ใช้ไอ้นี่ไม่น่าคุ้มอ่ะอ่าอันไหนอะ ไอ้น้ำยามินิอ่ะ อันนี้ผมว่าไม่น่าคุ้มไม่น่าได้ด้วย <laughs> ใช้เป็นเติม Robux เดี๋ยวโอเค ครับ อี พี นี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปฟาร์ม เอ่อ ticket มาสุ่มให้ดูครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ